สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ป่าชายเลนของบ้านเรากำลังประสบปัญหาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตลิ่งถูกน้ำกัดเซาะ สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและน้ำท่วม ซึ่งป่าชายเลนนั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน้ำท่วม รักษาระบบนิเวศของสัตว์น้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชตามธรรมชาติ
อะไรอะ ปลูกป่าอะไรไม่เข้าใจ เลอะเทอะแย่เลย แดดร้อนจะแย่
อ้าวเด็กๆ ขึ้นรถเลยจ้า
นี่แม่ เราไม่ได้ไปที่นั่นกันนานแล้วนะ คิดถึงสมัยหนุ่มๆจังเลย
นั่นสิคุณ ตอนนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วนะ
ทำไมต้นไม้น้อยจังล่ะคะ นั่นสิคะ แย่จัง เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
นั่นสิคุณ ตอนนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้วนะ
คุณพ่อคะ คุณแม่คะ ทำไมน้ำถึงท่วมล่ะคะ
นั่นสิคะ แย่จัง
ก็เพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีใครช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลนไว้น่ะสิ ไม่มีใครช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเลย
เด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ป่าชายเลนเนี่ยมีประโยชน์มาก นอกจากจะช่วยป้องกันน้ำท่วมและน้ำทะเลที่กัดเซาะตลิ่งแล้ว ยังมีประโยชน์แก่ชาวประมงน้ำจืดด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณครูคือหนูทั้งสองคนสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการปลูกป่าชายเลนน่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ได้สิ ไปร่วมกันนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตและธรรมชาติกันเถอะ
เลยนะกุ๊ก
ใช่ แต่สนุกมากเลยนะแก้ว
ถูกเลย เหนื่อยแต่ก็สนุกมากๆเลยนะ ดูสมชายสิกุ๊ก
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ แย่จัง
ก็จริงอย่างที่กุ๊กพูดนะ เราเข้าใจแล้วล่ะ ยังไงก็ขอบคุณกุ๊กมากนะที่ช่วยเตือนเรา
ดีมากจ้ะเด็กๆ ช่วยกันเที่ยวก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะจ๊ะ